สวัสดีครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยนะครับ เป็นผู้ ออกแบบรถแบบ2นะฮะให้กับประเทศไทย เพื่อ ประชาชนได้มีทางเลือก ใหม่ ที่ดีกว่ารถแบบ1นะฮะ รถแบบ2นั้น เป็นการสร้างประเทศไทย ไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ในยุค AI นะครับเป็นทางเดินใหม่ของประเทศไทยที่ คนในประเทศต้องสนอกสนใจกันทั้งประเทศ ท่านที่มีบัตรประชาชน จงนำบัตรประชาชนของท่าน มาทำให้เป็น คำสั่งนะฮะ คำสั่งนะโดยไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะเป็นคำสั่งที่สง่างามและสวยงามนะครับ ก็เข้าดูรายละเอียดใน clip ที่ผมทำเอาไว้นะครับก็จะทราบ แต่วันนี้ที่มาพูดนี้จะพูดเรื่อง เกี่ยวกับ การแก้จราจร นะฮะแบบหายขาด โดยในการแก้จราจรนั้นน่ะ มีส่วนหนึ่ง ที่เกี่ยวกับยานยนต์ประจำตัว และไปเกี่ยวข้องกับ วง Blackpink นะวง Blackpink นะทำไมไปเกี่ยวข้องเพราะเราต้องการ การรณรงค์ จากศิลปิน ที่เป็นคนไทยก็คือ ลิซ่านั่นเองนะ มีการเสนอการรณรงค์ นะรณรงค์การใช้ มอเตอร์ไซค์2ล้อ150 ซีลงมาซึ่งประเทศไทยใช้กันเยอะใช้มาก และคนเสียชีวิตจากการใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ย นะฮะ150 ซีลงมาเนี่ยนะครับ หรือ300ก็ได้เราจะตั้งเกณฑ์ด้วย300ก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้คนเริ่มขยับขึ้นมาเป็น300แล้ว นะก็300ลงมานะครับ โดย เราจะลด นะฮะรณรงค์ลดใช้2ล้อเปลี่ยนเป็นมาใช้ ไอ้ รถที่เป็น4ล้อนะฮะ4ล้อจะเป็นตัวเล็ก เป็นรถประจำตัวเรียกว่าเป็นรถประจำตัวนะฮะ คือประเทศไทยเนี่ย ควรถือโอกาสนี้ควรถือโอกาสนะฮะ เราอย่าไปสร้างรถแห่งชาติ เหมือนอย่างมาเลเซียหรือเวียดนามนะอย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปสร้างรถที่โลกเขามีอยู่แล้ว ประเทศไทยจะต้องสร้างรถที่โลกไม่มี โลกยังไม่ใช้นะ แล้วก็สร้างเป็นวัฒนธรรมขึ้นมานะแล้วเริ่มจากการเป็นรณรงค์ก่อน เริ่มจากการรณรงค์ลดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตนั่นเองนะครับ โดยการรณรงค์ให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์2ล้อนะหันมาเปลี่ยนเป็นรถประจำตัว รถประจำตัวนะครับ รถประจำตัวนี้จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐด้วยนะส่วนหนึ่ง สมมุติคันหนึ่งมันประมาณ แสน คือเราจะผลิตจำนวนมากอะเมื่อเป็นนโยบายของรัฐแล้วนะ เป็นนโยบายของระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยนะ เราเชื่อว่า ประชาชนจะสนับสนุนเส้นทางรถแบบสองที่ผมออกแบบเนี่ยซึ่งรถแบบสองนั้น มันมีการ แก้ปัญหาจราจรแบบหายขาด ในกทมเนี่ยครับแล้วโชว์ทำให้ชาวโลกได้เห็นว่ามันหายขาดอย่างไรนะครับ โดยประชาชนเข้าร่วมแก้ด้วยนะเป็นแบบนี้นะฮะ และการแก้จราจรที่แท้จริงนะต้องประกาศเป็นกฎหมายพิเศษ เหมือนกฎหมายกฎอัยการศึก ในพื้นที่ที่จะติดขัด ต้องประกาศเป็นกฎหมายพิเศษเลยและมีหน่วยงานพิเศษมา สำหรับแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะไม่ขึ้นกับหน่วยงานใดๆสิ้น เป็นหน่วยงานนี้หน่วยงานเดียวเลยแก้ปัญหาจราจรนะต้องเกิดขึ้นประกาศเป็นกฎหมายพิเศษนะฮะแบบนี้นะฮะซึ่งประกาศได้ทำได้ นะ เมื่อประกาศแล้วเนี่ย การรณรงค์เนี่ยมันก็จะตามมานะการรณรงค์ก็ตามมานะครับ ด้วยการลดอุบัติเหตุนั่นเอง นะ เมื่อการรณรงค์ตามมาเราก็ต้องมีไอดอลอ่ะก็ต้องไปที่ ลลิสาเลยลลิสานะครับ นั่นหมายความว่าลลิสาจะเป็นคนที่ไปชวนเพื่อนอีก3คนนะ ก็คือจีซู โรเซ่เจนนี่นะฮะมาร่วม รณรงค์ด้วยร่วมรณรงค์ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดตัวรถ โดยรถมันจะมีชื่อเป็นของศิลปินทั้งสี่ ศิลปินทั้งสี่นะฮะ รถจีซูรถ เจนนี่รถโรเซ่รถลิซ่าอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่ละรุ่น ก็จะมี3โมเดล4โมเดลให้เลือก คือมีแบบให้เลือกเป็นแบบยาวตัวยาวตัวกลางตัวสั้น นะจะมีให้เลือก4โมเดล รวมแล้ว16โมเดลที่ต้องผลิตออกมา เนี่ยฮะมันจะมี16โมเดลให้เลือกเลย นะฮะแต่ละคนก็จะมี4โมเดลนั่นเองนะครับ ให้เลือก เพื่อร่วมรณรงค์ ให้ประชาชนได้มาใช้รถ ประจำตัวรถประจำตัวนะที่เป็นรถไฟฟ้านะรถประจำตัวเป็นรถไฟฟ้านะอย่างเงี้ย ประเทศไทยต้องประกาศใช้รถแบบนี้ ประกาศเป็นผู้นำ รถประจำตัว เริ่มต้นจากการรณรงค์ลดอุบัติเหตุก่อน นะเมื่อประเทศไทยตื่นตัวกันนะและศิลปินก็ให้ความร่วมมือเพราะมันเป็นการรณรงค์เขาต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้ว รณรงค์ทั้งลดการใช้ไอเสียรณรงค์ ลดอุบัติเหตุลงแล้วก็รณรงค์การสัญจรที่สะดวกที่ทำให้ไหลนิรันดร์ คือมีแต่ได้ภาพพจน์ดีๆอ่ะศิลปินได้ภาพพจน์ดีๆอยู่แล้วแล้วศิลปินยังได้เปอร์เซ็นต์จากการขายรถพวกนี้อีก เพราะมันขายในชื่อของเขาอ่ะนะอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าศิลปินไม่น่าจะปฏิเสธนะแต่ว่าคนเริ่มต้นต้องเป็นลิสาก่อนให้ลิสานำก่อนนะแล้วพวกตาก็จะตามมาแล้วมาเปิดตัวที่ บุรีรัมย์เลย ที่เขาพนมรุ้งเลยพระอาทิตย์ ลอดช่องนะตรงหมด สร้างปรากฏการณ์นั้นให้ประทับใจชาวโลกมีพระอาทิตย์ส่องทะลุเลย ตามเพลงลลิสาที่มี ปราสาทพนมรุ้งจากตรงนั้นแล้วก็เคลื่อนมาเอารถขับเคลื่อนมานะ ที่สนามแข่งรถนะสนามแข่งรถนะ แล้วก็ ขับโชว์มีกิจกรรมให้โชว์ เปิดตัวอย่างเนี้ยนี่คือการเปิดตัวแบบนี้รถแบบนี้ เพื่อรณรงค์คนไทยมาใช้รถ ประจำตัว กันทั้งประเทศ แล้วเมื่อประเทศไทยทำเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามเขมรพม่า และประเทศอื่นๆอีกนะ มันจะไปทั่วโลกหมดเลยมันจะกลายเป็นว่าเอ้ย เนี่ย ก็แบบประเทศไทยสิ แล้วเวลาซื้อไม่แพงเนี่ยผ่อนได้ยาวนานเพราะเป็นรัฐจัดให้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะซื้อมีเยอะมีสูง นะผ่อนเงินได้ยาวนานเลยนะผ่อนเงินแบบ10 ปียังได้เลยนะผ่อนเป็น10 ปีเป็นรถประจำตัวเป็นรถที่รัฐแนะนำให้มีให้ใช้ไง แล้วเป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย แล้วมัน ทำให้ มันจะไปกระตุ้นให้คนที่ขับรถเก๋งเนี่ยมาร่วมด้วยอ่ะคือตอนแรกมันต้องเริ่มเป็น รถ มอเตอร์ไซค์ก่อนกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก่อนพอกลุ่มมอเตอร์ไซค์ เห็นสะดวกคนขับรถเก๋งเห็นว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ไปสะดวกก็มีรถเก๋ง มันเป็นรถ4 ล้อขนาดประจำตัวกว้างไม่เกิน1 เมตรกว้าง80 เซนนะถ้าเรามาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์คือกว้าง80 เซน ก็จะ มีมาแทนกลุ่มขับรถเก๋งก็กว้าง1 เมตร นะ มันมีตัวถังอ่ะมันมีตัวถังมันกันแดดกันร้อนกันฝนกันหนาววันนั้นคนไทยต้องการคนไทยอยู่ในเมืองร้อนอ่ะ เพราะนั้นมีตัวถังอย่างเงี้ย คนไทยต้องการแน่นอน ซื้อก็เหมือนกับ ซื้อมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ย150 ซีลงมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 60,000นะอยู่ที่60,000นะ 60,000เนี่ย ถ้าเผื่อว่าเรายืดไปหน่อยหรืออะไรกันสักหน่อยรัฐอุดหนุนช่วยหน่อย นะคือตีว่ารถนี่ผลิตออกมาเนี่ยมันจำนวนมากเพราะนั้น มันเป็นคันละ100,000นะ คันละ100,000แต่เขาผ่อนได้10 ปีเพราะนั้นมันจะสะดวกสบาย ของประชาชนในการ แสดงตัวเป็นเจ้าของ ผลิตทีเป็นจำนวนเป็นล้านนะมันไม่ใช่แค่มันเป็น10 ล้านนะ หรือมาจะเป็น10 ล้านแล้วรถก็ออกมาเยอะเลย แล้วมันทำให้คนขับรถเก๋งเนี่ยมันหันมาสนใจแล้วจะมาใช้รถอย่างนี้ด้วย มันก็ทำให้จราจรคล่องตัวยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปแบกภาระมากมายแล้วไม่จำเป็นต้องขับรถเก๋งคันเบลอเบล่าเข้าไปในชุมชนในเมืองอีกต่อไปแล้วให้รถมันติด กินพื้นที่มันจะเกิดวัฒนธรรมใหม่ แล้วถ้าเผื่อเมื่อใดที่เขาอยากจะไปเป็นกลุ่มเขาก็ใช้การเช่ารถ นะไอ้รถที่รถ SUV รถเก๋งอะไรทั้งที่มีอยู่สภาพดีๆก็ไปจอดอยู่นอกเมืองใครอยากเดินทางไกลก็ ขับรถประจำตัวไปจอดแล้วก็ขับไอ้นี่ไปต่อไปเลยไปต่างจังหวัดได้เลย แล้วเขาไม่ต้องไปซื้อรถใหญ่ๆไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องรักษาไม่ต้องจ่ายค่าประกันอะไรไม่ต้องเลย เขาซื้อแค่รถประจำตัวนี่มันสะดวกสบายมันมีอะไรที่สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมาย ใช้คล่องเสียเงินน้อยนะเพราะนั้นมันจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ นี่ประเทศไทยต้องสร้างวัฒนธรรมการใช้รถประจำตัวเนี่ยด้วยการรณรงค์ จากอุบัติเหตุของประเทศไทยที่มันเสียชีวิต นะจากรถสองล้อนี่เยอะก็เปลี่ยนมาเป็นรถอย่างนี้ต้องสร้างวัฒนธรรมนี้ให้เกิด เราขายซอฟต์พาวเวอร์นะครับประเทศไทยจะไปขายซอฟต์พาวเวอร์เพราะนั้น วัฒนธรรมการใช้รถประจำตัวนี่แหละครับ เราจะต้องทำให้ปรากฏ ตามแบบที่ผมออกแบบไว้แล้ว ถ้าช้า ประเทศอื่นก็เอาไปกินเกาหลีเขาก็ผลิตรถยนต์ได้ เกิดเขา ปฏิเสธล่ะว่าไงเขาก็ผลิตเองดีครับเอาไปกินเพราะฉะนั้นงานที่ผมนำเสนอเนี่ยขอให้สื่อนำเสนอ ให้ทุกคนรับรู้รับทราบนะแล้วระดมทุนได้ทั่วโลกได้เหมือนกันถ้าเราจะทำกันเองก็ได้ ระดมทุนทั่วโลกทั่วโลกก็มาแน่นอนแต่ทำอย่างไรให้ เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้ ถ้ารณรงค์จริงก็ทำได้นะโดยไม่ต้องพึ่งพารัฐก็ได้เพราะว่าเป็นการรณรงค์นะ ก็ทำกันได้ระดมทุนก็ระดมได้อย่างเงี้ย แล้วสร้างภายในประเทศไทยผลิตในประเทศไทย ประเทศไทยก็จะกลายเป็นผู้ส่งออกไอ้รถตัวนี้ไปทั้งโลกทั่วโลกเลย เนี่ยฮะเห็นภาพไหมครับ น่าจะเห็นภาพนะครับว่าเมื่อเราเอาไอดอลมา ไอดอลนี้เขา ควรจะร่วมรณรงค์อ่ะเพราะว่า เขาให้ความร่วมมือในการช่วยโลกอยู่แล้วนะเขามักให้ความร่วมมือกับ องค์กรต่างๆนะเช่นการช่วยโลกช่วยสังคมช่วยมนุษย์ เช่นเดียวกันอันนี้ก็ควรจะได้รับการ say yes จากศิลปินนะแล้วศิลปิน ได้เปอร์เซ็นต์ด้วย จากตัวรถที่มีชื่อของเขาอะนะจากตัวรถที่มีชื่อเขาเพราะฉะนั้นศิลปผมว่าในด้านศิลปินไม่น่าจะปฏิเสธมันควรจะเกิดโปรเจกต์นี้ เมื่อเกิดแล้วเนี่ย ไทยก็จะผลิตได้ทั่วโลกนะฮะไทยทั่วโลกแล้ว โดยเราต้องรณรงค์และสร้างเป็นวัฒนธรรมการเดินทาง คนขับรถเก๋งก็จะไม่ใช้รถเก๋งก็จะมาขับรถประจำตัวแล้วเวลาจะไปไหน จึงจะ เอารถ ใช้รถเก๋งเกิดอยากไปเป็นครอบครัว ก็โทรแค่เรียกนั่นไปรับรถข้างนอกก็ขับไปได้เลยไปต่างจังหวัดได้เลยเป็นครอบครัว เพราะว่ารถประจำตัวนี่ถึงแม้จะอยู่ในเมืองไม่ได้ไปไหนนะอยากคุยกับเพื่อนเปิดปุ๊บมันก็มีหน้าจอเห็นคุยกันได้เลยไม่จำเป็นต้องมานั่งอยู่ในรถ นะแล้วคนขับก็ไม่จำเป็นต้องไป แบกภาระรับส่งคนนั้นคนนี้นะนั่งรถไปด้วยรับส่งคนนั้นคนนี้หรือเกิดพาเขาเป็นอุบัติเหตุแล้ว ยุ่งอีก เพราะนั้นไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตใครทุกคนมีรถประจำตัวไงชื่อมันบอกเลยรถประจำตัว แล้วรถประจำทางแทบจะไม่มีใครใช้มีแต่มีน้อยทุกคนจะมามีรถประจำตัวหมดอะ รถประจำตัวมีตั้งแต่ตัวสั้นนะ ตัวสั้นนะตัวสั้นแค่1 เมตรนะ รถยาวแค่1 เมตรอะตัวสั้น <laughs> ไปถึงตัวยาว เอาละที่ผมอธิบายนี้ก็คงเห็นภาพแล้วว่านี่ เป็นเรื่องใหม่ที่ประเทศไทย ควรเป็นผู้ เป็นเจ้าของ format รถ format ประจำตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันเป็นแบบต้นแบบเป็น prototype กันอยู่ ยังไม่มีใครประกาศจริงจังอะ มีประเทศไทยเนี่ยจะประกาศจริงจังอะ แล้วก็มีแบ็คพิงค์นำอย่างเงี้ย ผมว่าทั้งโลก ฮะจะเคลื่อนมาในวัฒนธรรมการเดินทางด้วยรถประจำตัวกัน นะแล้วก็จะมาเข้ามาในอยู่ในระบบจราจรไหลนิรันดร์ที่ผมแบบเตรียมไว้ให้ ซึ่งท่านก็ไปดูในคลิปอื่นๆที่ผมอธิบายเกี่ยวกับจราจรไหลนิรันดร์ว่าเป็นอย่างไร นะผมอธิบายไว้ท่านก็ดูต่อผมจะชี้ให้ดูว่ามีตรงไหนท่านก็ดูต่อแล้วกันนะ แล้วท่านก็เห็นภาพแล้วโอ้โหประเทศไทยนี่ แก้ปัญหาจราจรได้หายขาดประชาชนทั้งโลกจะต้องมาดูเลยว่าประเทศไทยมันแก้ได้ยังไง นะและส่วนของรถแบ็คพิงค์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นรถประจำตัว ส่วนในระบบจราจรที่แก้หายขาดเป็นยังไงท่านก็ไปดูในรายละเอียดอีกทีก็จะพบเจอ นะ เอาละผมมาเสนอเรื่องการแก้จราจรหายขาด ถ้านำเสนอหัวข้อนี้ก็คงจะไม่มีใครเชื่อ แต่ให้เป็นหัวข้อรอง แต่ให้นำเสนอว่าเป็น ไทยจะประกาศใช้รถประจำตัว นำโดยลลิสาอย่างเงี้ยนะ ออกข่าวอย่างนี้ ไปก่อนว่าเราจะมีแนวนโยบายอย่างนี้หรือออกข่าวเป็น คนแรงงานคนหนึ่ง มีฝันอยากจะ ลดอุบัติเหตุแล้วก็อยากมีฝันอยากจะมีรถ ที่โปรเทคได้เพราะผมเป็นคนแรงงานผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ล้มมาก็หลายครั้งแล้ว โดนแดดโดนฝนก็ต้องหลบ เพราะนั้น มีข้าวมีของก็พลุงพลังมันเป็นภาระเพราะนั้น มันถึงยุคที่จะต้องมีรถประจำตัวได้แล้ว ซึ่งราคาก็อยู่ในระดับ 60,000 คือ 150 ซีนั่นก็ประมาณ 80,000 อ่ะถ้า นั่นน่ะ 80,000 90,000 อยู่แถวเนี้ยมันก็ใกล้ๆแสนอ่ะ แต่ให้ตีไปเลยคันหนึ่ง 100,000 บาท ประชาชนผ่อน10 ปี เพียงแค่ทำสัญญาแก๊ก นะทำสัญญาแก๊กนี่ รถเตรียมจะผลิตให้ท่านแล้วเพียงแต่สัญญานะ รถเตรียมจะผลิตให้ท่านแล้วนะ อย่างนี้เลยครับพอ จ่ายงวดแรกก็รับรถเลยรถจะผลิตออกมาเป็นโอ้โหเยอะมากมายมหาศาลเลยเป็นล้านเพราะทุกคนจะสั่งซื้อจะเตรียมตัวเลย แล้วมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่เนี่ยเราก็จะ รัฐก็รับซื้อไปแล้วไปอาจจะต้องไป บริจาคให้อะไรบางอย่าง มันต้องหมดยุคอ่ะคือเพื่อมันหมดยุคมอเตอร์ไซค์2 ล้อตั้งแต่300 ซีซีลงมาตั้งแต่300 ซีซีลงมาหมดยุคประชาชนจะมีรถประจำตัวแล้ว เป็น4 ล้ออย่างเงี้ยนะฮะ เป็น4 ล้อ นะเป็น อย่างเงี้ยมันจึงจะเกิดวัฒนธรรมใหม่ แล้วรถประเภทนี้จึงจะเกิด format ที่เกิดแล้ว เป็น format ที่ประเทศไทย นำทำให้เกิดแล้วมันเกิดจริงๆในประเทศไทยมันเกิดจริงๆในประเทศไทย โดยมีศิลปินไทย ลิซ่านำ นะ กับระบบจราจรที่ออกแบบเตรียมไว้ให้เป็นทางไหลนิรันดร์ แล้วก็จะทำให้กทมเป็นเมืองไหลนิรันดร์อีกต่างหาก ท่านไปดูแล้วท่านจะเห็นแล้วโอ้มันไหลจริงๆ ทำตามที่ผมบอกไหลได้จริงครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างมันทำไว้แล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นทางไหลนิรันดร์ไง มันสร้างไว้แล้วตีว่า ทำไว้แล้วสัก 40% อ่ะ อีกที่เหลือเราไปเพิ่มเติมดัดแปลงก็จะ ได้ทางไหลนิรันดร์อีกนะ เอาละวันนี้มาเสนอ แนวความคิดเรื่อง ประเทศไทยจะมี การรณรงค์ลดใช้รถสองล้อ แต่มาใช้รถที่มีตัวถังหุ้มกันแดดกันฝนกลายเป็นเหล็กหุ้มเนื้อเลิกใช้เนื้อหุ้มเหล็ก ส่วนในพวกซีซีที่300ขึ้นไปรถ บิ๊กไบค์อันนั้นถือว่าเป็นรถ ความสามารถเฉพาะตัวถือเป็นอีกกลุ่มคนอีกกลุ่มประเภทหนึ่งที่ต้องมีใจรักชอบแบบนั้น ชอบ adventure งั้นก็อันนั้นเป็น เรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของกลุ่ม แต่ตั้งแต่ต่ำลงมาจาก300เราถือว่าเป็น mass เป็นมวลชนเป็น mass ที่ต้อง ดูแลคุ้มครองนะ อำนวยความสะดวกให้เกิดให้เป็นให้มี ให้มันพิทักษ์ให้มันแข็งแกร่งได้นะอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะได้รับการร่วมมือทั้งศิลปินทั้งตัวภาครัฐ สื่อ แล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะระดมทุนสร้างก็มาร่วมกันกับแอดธรรมาธิปไตยครับ ผมเป็นนักออกแบบทั้งหมดนะทั้งระบบการปกครองเศรษฐกิจการเงินวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ จิตวิญญาณแล้วก็ระบบจราจรด้วยเพราะฉะนั้นขอเชิญเข้าเรียนรู้ในคลิปที่ผมเตรียมไว้ครับ ขอจบเป็นแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ